สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ chipไฮ่ย์ วันนี้เรามีสาระดีๆเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาแชร์กันค่ะ สำหรับเทคนิคที่เราชาว chipไฮ่ย์ได้นำมาฝากกันในวันนี้ก็คือ ทริคการกินซูชิตามลำดับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการกินปลาดิบและซาชิมิที่ถูกต้องกันนะคะ ทานอย่างไรจะไม่เลี่ยนก่อน แถมยังได้รสชาติที่ละมุนลิ้นมากกว่าที่เคยด้วยค่ะ การทานอาหารญี่ปุ่นจริงๆแล้วมีลำดับขั้นตอนในการทานเกือบจะทุกเมนูเลยก็ว่าได้ อาหารญี่ปุ่นเป็นอาหารที่ใช้ศิลปะในการทาน เน้นการชูวัตถุดิบขึ้นมา ดังนั้นหากเราทานอาหารตามลำดับวิธีที่ถูกต้องแล้ว จะยิ่งช่วยส่งเสริมการทานให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ ประเภทของซูชิมีอะไรบ้าง อย่างแรกคือนิงิริ ซูชิชนิดนี้เป็นดั่งภาพตัวแทนของซูชิทุกชนิด เพราะคุณจะรู้ได้ทันทีว่าชนิดนี้เห็นได้ทั่วไปตามท้องตลาด โดยเชฟจะปั้นข้าวเป็นทรงสามเหลี่ยม จากนั้นนำเนื้อสัตว์มาวางด้านบน ไม่ว่าจะเป็นปลาดิบ หมึก ไข่ขาว และอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีการนำสาหร่ายมาคาด โฮโซมากิ โฮโซมากิเป็นซูชิที่เชฟนำต้นใบไผ่มารอง เพื่อทำการห่อแล้วม้วนหั่นซูชิให้เหลือขนาดพอดีคำ สำหรับชั้นนอกสุดห่อด้วยสาหร่ายตามด้วยห่อข้าว และไส้กลางเป็นเนื้อสัตว์และวัตถุดิบอื่นๆ ฟุโตมากิ หากดูผิวเผินแล้วจะคล้ายกับโฮโซมากิ ทว่าความแตกต่างของฟุโตมากิจะอยู่ที่ไส้กลางจะอัดแน่นมาเยอะกว่า นั่นทำให้การกินซูชิแบบหนึ่งคำเต็มๆ จะได้รสชาติที่แน่นชุ่มลิ้นมากๆเลยค่ะ อุรามากิ เป็นซูชิที่ตรงข้ามกับโฮโซมากิ โดยนำสาหร่ายและเนื้อสัตว์ไว้ชั้นในสุด และนำข้าวมาห่อไว้ชั้นนอก สำหรับอุรามากินั้นเป็นทางเลือกของคนที่ไม่อยากลิ้มรสชาติของสาหร่ายทะเลโดยตรงนั่นเองค่ะ เทมากิ เทมากิจะใช้สาหร่ายมาห่อเป็นทรงกลวยแล้วใส่ข้าวไว้ในสุด ตามด้วยเนื้อสัตว์วางอยู่ด้านบน สำหรับวิธีการกินก็คล้ายๆกับการกินไอศครีม จากนั้นก็ค่อยๆกัดทีละคำ หรือจิ้มกับโชยุก็จะได้ความอร่อยอีกเช่นเดียวกันค่ะ กุนตันมากิ ซูชิชนิดนี้ผสมกรรมวิธีระหว่างการทำนิงิริกับมากิ ที่เชฟจะปั้นข้าวเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นห่อด้วยสาหร่ายและวางวัตถุดิบเช่น ไข่ปลา ไข่กุ้ง ใส่ไว้ตรงกลาง แต่ไม่ล้นออกจากสาหร่ายเพื่อกันอาหารตกนั่นเอง แต่แม้ว่าซูชิจะเป็นอาหารที่กินง่าย แต่เครื่องเคียงก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้รสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นนั่นเอง อย่างแรกเมื่อคุณนั่งลงบนโต๊ะแล้ว คุณลองหาขวดโชยุและวาซาบิขิงดองที่วางอยู่ใกล้ๆไว้ให้ดี เพราะวาซาบิกับโชยุจะทำให้ซูชิมีรสชาติอร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนขิงดองมีหน้าที่ไว้ชำระล้างเฉพาะกลิ่นปลาของแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ การทานซูชิจะใช้มือหยิบตามวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่นแล้วนั้น หรือคล้ายๆการจกข้าวเหนียวของชาวอีสานเป็นวิธีการทานที่ถูกต้องนะคะ เพราะคนญี่ปุ่นเชื่อว่ามือของเรามีอุณหภูมิที่คงที่ เมื่อเราสัมผัสปลาหรือสัมผัสกับข้าวแล้วจะได้รสชาติที่แตกต่างจากการใช้ตะเกียบอย่างสิ้นเชิงค่ะ การเรียงลำดับการทานปลาดิบง่ายๆก็คือ ให้ทานปลาดิบที่มีรสชาติอ่อน หรือสีอ่อนที่สุดไปจนถึงสีที่เข้มที่สุด ยกตัวอย่างเช่น ปลาสีขาว ไปจนถึงปลาสีเงิน ปลาสีแดง ปลาที่มีรสชาติเข้มข้น เช่นปลาแซลมอน ไข่ปลาแซลมอน ปลาที่มีความมันมาก จากนั้นปิดท้ายด้วยไข่หวานนั่นเองค่ะ สิ่งที่ชาวต่างชาติมักทำกันเป็นปกติ โดยไม่รู้ว่าแท้ที่จริงแล้วนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ การกินซูชิครั้งแรกแล้วจิ้มโชยุทันที เหตุผลเพราะการทำแบบนั้นคุณจะไม่ได้ลิ้มรสรสชาติที่แท้จริงของวัตถุดิบเลย นอกจากนี้บางคนยังเอาวาซาบิไปผสมกับโชยุในถ้วย ซึ่งการทำแบบนั้นในญี่ปุ่นเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แต่ก็ไม่ผิดไปซะทีเดียว วิธีการกินที่ถูกต้องก็คือ คุณควรพลิกด้านที่มีเนื้อปลาขึ้น เอามันไปแตะกับโชยุเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และนี่ก็เป็นทริคที่เราได้หยิบนำมาฝากกันในวันนี้นั่นเองค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติม และร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กับพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage Blockdit Twitter YouTube และทางเว็บไซต์ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น รอติดตามกันได้เลย แล้วเจอกันค่ะ